ดูครับ มีแผลนะ หนึ่งจุดน่าจะโดนเอ้ยไงลูกเดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะโดนควายขวิดนะ สอง ให้ดูครับ หอมมากนี่คือวัวเหรอเนี่ย โอ้โหดูดู ไอ้ลูกเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ หืม หืม สู้เขาไม่ได้เนี่ย โอ้ยดู ตายแล้ว ฮะออกไหม ดูน้ำตาไหลเลยอ่ะ ไงลูก ฮะ ย้อนแสงไว้อย่างนี้กัน ฮะ โอ้ยแล้วก็มีกินกินแค่นี้ <laughs> ตรงหัวก็มีนะ ไงลูกโอ้โหดู มันร้องไห้จริงๆนะเนี่ยออกไหมลูกไปไหม ไปไหมลูก ฮะดูหัวดิ นี่แผลหนึ่งเป็นสี่อะ นี่นี่แผลใหญ่นะโดนควายขวิด ไงลูก ออกดีกว่านะ มา ฮะออกดีกว่าเราแย่นะมา แล้ว อันนี้ นี่ อันนี้แล้ว มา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 